สวัสดีค่ะ พบกับไอนันทวันเอื้อติวงศ์กับ Lecture Book ค่ะ สำหรับในคลิปวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กับ Highlight สินค้าที่จะเข้าประมูลครั้งที่ ห้าสิบเก้า ของทางบริษัทเอื้อเสรี Collecting จำกัดค่ะ ที่จะมีการประมูลขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ สถานที่เป็นโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพค่ะ ห้องแกรนด์บอลรูม ก็สำหรับในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ได้มีเอ่อก็ตามประกาศนะคะ ได้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องวันค่ะ ทำให้ทางบริษัทมีความจำเป็นต้องประกาศเลื่อนวันประมูลออกไป แล้วตอนนี้ได้วันที่แน่นอนแล้วค่ะ ก็เลยมีการประกาศแจ้งอย่างเป็นทางการนะคะ และ สำหรับในคลิปวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กับกลุ่ม รูปภาพศิลปวัตถุนาฬิกานะคะ ศิลปะไทยแล้วก็ศิลปะเอเชียค่ะ ก็สำหรับการประมูลในส่วนของศิลปวัตถุค่ะ จะมีการประมูลขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนตั้งแต่เวลาเที่ยง สี่สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ส่วนรายละเอียดของวันที่ตรวจสอบสินค้าค่ะ เดี๋ยวไอจะแจ้งให้ทราบในช่วงสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ มาเริ่มกันที่รายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับรายการที่ สองเจ็ดสองสี่ ค่ะ รายการนี้เป็นเข็มกลัดสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีค่ะ ตัวเรือนทำด้วยทองคำและเงินค่ะ ประดับด้วยเพชรเก่าล้อมล้อมรอบทรงวงรีค่ะ ด้านบนค่ะ ประดับมงกุฎค่ะ ส่วนตรงกลางค่ะ เป็นล็อกเก็ตพระบรมรูปพระพระผินด้านซ้ายนะคะ วาดด้วยสีน้ำมันค่ะ ฝีมือประณีตมีรายละเอียดชัดเจนมาก ขนาดของล็อกเก็ตค่ะ มีความกว้าง สาม เซนติเมตร แล้วก็ความสูงจากยอด ห้า เซนติเมตรค่ะ สภาพนี้ถือว่าเก็บรักษาได้ดีมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสองสี่ ค่ะ จะเริ่มต้นที่ แปดแสน บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสองห้า ค่ะ รายการนี้เป็นเข็มกลัดในช่วงสมัยรัชกาลที่หกนะคะ เป็นราชการในพระองค์ทรงเสมาขนาดย่อค่ะ ทำด้วยทองคำลงยาสีชมพูขาวน้ำเงินนะคะ ตรงกลางระวัชระนะคะ รัศมีเป็นลายฉลุรอบด้านค่ะ ด้านบนประดับตัวแขวนเลื่อยได้ค่ะ น้ำหนักของเข็มกลัดนี้ค่ะ จะน้ำหนักรวมจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก กรัมนะคะ มีความสวยงามมากค่ะ ราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสองห้า เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสองเก้า นะคะ รายการนี้เป็นแหนบในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะ เนื้อทองคำลงยาสีเขียว สีขาว และสีแดงค่ะ รูปทรงหกเหลี่ยมค่ะ ด้านบนเป็นตราประจำของ เอ่อท่านจอมพลป.นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังค่ะ เป็นรูปไก่ยืนกลางปีกค่ะ มีจำนวนทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน น้ำหนักของแต่ละชิ้นนะ จะอยู่ที่ แปดจุดเก้าสาม กรัมค่ะ แล้วก็ หกจุดหกสอง กรัมค่ะ มีความสวยงามมากค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสองเก้า เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ด สามหนึ่ง ค่ะ รายการนี้เป็นเข็มสภากาชาดไทยสำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตนะคะ เป็นเข็มทองคำจำนวนทั้งหมด สี่ เข็มด้วยกันประกอบไปด้วยผู้ที่บริจาคครบ ยี่สิบ ครั้ง ยี่สิบสี่ ครั้ง หกสิบ ครั้ง และ หนึ่งร้อย ครั้งค่ะ รูปทรงของเข็มนะคะ จะเป็นรูปทรงหยดเลือดค่ะ มีความสวยงามมากเลยค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสามหนึ่ง เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สำหรับรายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสามห้า ค่ะ รายการนี้เป็นเป็นกระดุมเสื้อเชิ้ตคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครบชุดจำนวน สอง เม็ดค่ะ มีพระปรมาภิไธยย่ออปอปรค่ะ และมหามงกุฎลงยาสีทองแล้วก็สีแดงนะคะ บรรจุมาในกล่องเดิมซึ่งเป็นสภาพที่สวยมากค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสามห้า ค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสามเก้า นะคะ รายการนี้เป็นกล่องเงินกระไหล่ทองที่ระลึกประดับด้วยปี สองสี่สามหก ค่ะ รัชกาลที่ห้า ทรง ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบ ยี่สิบห้า ปีหรือเหรียญเปลือยนะคะ เหรียญที่ระลึกเนื้อกระไหล่ทองแดงขนาดย่อค่ะ ด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่ห้าผินประพักทางด้านซ้ายนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะมีการจารึกหกแถวลงรศหนึ่งหนึ่งสองค่ะ ร่องของสภาพกล่องเนี่ยมีการใช้งานนะคะราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสามเก้า เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสี่สาม ค่ะ รายการนี้เป็นกล่องเงินพร้อมฝาปิด พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอรประพันธ์รำไพ ทรงรูปทรงของกล่องนะคะ เป็น รูปทรงวงรีขอบเหลี่ยมค่ะ ขนาดของกล่องค่ะจะอยู่ที่ สี่คูณสองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักของกล่องนะคะจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดหกสาม กรัมค่ะ มีฝาปิดติดบานพับนะคะ มีพระนามย่ออรค่ะ บนพื้นลงยาสีน้ำเงินค่ะ ภายในกล่องเป็นกระไหล่ทอง ซึ่งเป็นสภาพที่สวยงามมากนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสี่สาม เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสี่ห้า ค่ะ รายการนี้เป็นกล่องเงินพร้อมฝาปิด สุภาพสตรีไม่ทราบนามรูปทรงหัวใจนะคะ กล่องมีขนาด สี่จุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด กรัมค่ะ มีฝาปิดตรงกลางเป็นรูปสุภาพสตรีล้อมด้วยช่อดอกไม้ลงยาสีเขียว สีน้ำเงิน และสีเหลืองค่ะ กล่องเนี่ยโดยรวมถือว่าเป็นสภาพที่ดีมากนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสี่ห้า เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทค่ะ ถ้าใครชอบรายการไหนเล็งรายการไหนอยู่อะค่ะ สามารถต้องมาตรวจสอบสินค้าก่อนการประมูลจริงทุกครั้งนะคะ เพื่อจะได้สินค้าที่ตรงกับความต้องการของตัวท่านเองนะคะ รายละเอียดเดี๋ยวไอจะแจ้งให้ทราบในช่วงสุดท้ายอีกทีหนึ่งค่ะ ไปที่รายการถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสี่หก ค่ะ รายการนี้เป็นเกาะกรอบรูปตั้งโต๊ะเงินถมดำรูปจักรียอดประดับตีศูนย์ค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ อายุของกรอบนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ปีค่ะ ตรงกลางค่ะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ แปด เป็นรูปใหม่นะคะ เป็นสำหรับรายการนี้ค่ะ เป็นงานฝีมือแล้วก็มีความสวยงามมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสี่หก นี่ค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสี่แปด ค่ะ รายการนี้เป็นศิลปะไทยสมัยกลางรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นกล่องบุหรี่ทองคำพระราชทานค่ะ แกะลายนูนรูปนกวายุภักษ์ค่ะ ครึ่งยักษ์ครึ่งนกนะคะ ลงยาหลากหลายสีค่ะ ด้านบนซ้ายมีพระปรมาภิไธยย่อจปรนะคะ กล่องเนี่ยมีขนาด แปดสิบเจ็ดคูณหกสิบสาม มิลลิเมตรนะคะ สำหรับน้ำหนักของกล่องนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ ลวดลายฝีมือค่ะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็กล่องนี้ถือว่าเป็นกล่องที่มีสภาพที่สมบูรณ์มากเลยค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสี่แปด เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสน บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองเจ็ดสี่เก้า ค่ะ รายการนี้เป็นกล่องบุหรี่พร้อมฝาปิดติดบานพับเงินถมดำในสมัยรัชกาลที่ เก้า นะคะ ช่วงจะเป็นช่วงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถึงช่วง สองพันห้าร้อยสิบ นะคะ ลักษณะของกล่องค่ะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ลายไทยกนกนะคะ ด้านบนฝาค่ะ ประดับพระปรมาภิไธยย่อพปร ลงยาสีขาวค่ะ ครอบด้วยมงกุฎทำด้วยทองคำนะคะ ภายในกล่องค่ะ เป็นกระไหลทองสีสวยมากเลยค่ะ ขนาดของกล่องนะคะ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ความสูงของกล่องค่ะจะอยู่ที่ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ส่วนน้ำหนักโดยรวมของกล่องค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กรัมค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดสี่เก้า นี่ค่ะจะเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ สองเจ็ดห้าศูนย์ ค่ะ รายการนี้เป็นกล่องบุหรี่พร้อมฝาปิดติดบานพับเงินถมดำสมัยรัชกาลที่ เก้า นะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมลายไทยกนกค่ะ ด้านบนฝาค่ะประดับพระปรมาภิไธยย่อพปรครอบด้วยมงกุฎค่ะ ทำด้วยทองคำ ภายในกล่องเนี่ยเป็นกระไหลทองสีสวยนะคะ ขนาดของกล่องเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตร คูณ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ความสูงเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ ส่วนน้ำหนักโดยรวมของกล่องเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมค่ะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่ สองเจ็ดห้าหนึ่ง ค่ะ รายการนี้เป็นยังเป็นกล่องบุหรี่อยู่นะคะ พร้อมฝาปิดติดบานพับเงินถมดำในสมัยรัชกาลที่ เก้า นะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมลายไทยกนกค่ะด้านบนฝาเนี่ยประดับพระปรมาภิไธยย่ออปรครอบด้วยมงกุฎด้วยทำด้วยทองคำนะคะภายในกล่องค่ะเป็นกระไหล่ทองสีสวยมากค่ะขนาดของกล่องนะคะมีความกว้าง แปดจุดสอง เซนติเมตรความยาว สิบ เซนติเมตรแล้วก็ความสูงที่ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ น้ำหนักรวมของกล่องนี้ค่ะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกกรัมค่ะราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดห้าหนึ่งเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดห้าห้านะคะรายการนี้เป็นปิ่นปักปักผมพุ่มทองลงยาสีแดงสีเขียวค่ะเป็นศิลปะไทยสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเก้านะคะความยาวของปิ่นเนี่ยค่ะจะอยู่ที่สิบสองเซนติเมตรค่ะน้ำหนักของชิ้นนี้นะคะจะอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ กรัมค่ะสภาพของชิ้นนี้นี่เป็นสภาพแบบผ่านการใช้งานนะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดห้าห้าเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดห้าหกค่ะรายการนี้เป็นแจกันเงินแกะลาย นกไม้นะคะผีเสื้อและกระรอกค่ะเป็นศิลปะไทยรัตนโกสินทร์ในช่วงประมาณศตวรรษที่ยี่สิบนะคะความสูงของแจกันเอ่อความกว้างของแจกันค่ะจะกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรค่ะส่วนความสูงของแจกันค่ะจะอยู่ที่แปดสิบสี่ เซนติเมตรค่ะน้ำหนักของแจกันนี้นะคะจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กรัมค่ะพร้อมดอกไม้พันลวดลายด้านบนนะคะสภาพผ่านการใช้งานและมีตำหนิค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดห้าหกเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยค่ะรายการนี้เป็นพานนาคศิลปะไทยรัตนโกสินทร์ช่วงสมัยศตวรรษที่ยี่สิบนะคะขนาดความกว้างของพานเนี่ยค่ะจะอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรค่ะความสูงจะอยู่ที่เก้าเซนติเมตรค่ะและน้ำหนักของพานนี้นะคะจะหนักอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบสามกรัมค่ะราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สามแสน บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดหกศูนย์ค่ะรายการนี้เป็นซองพลูทองคำแกะลายและดุลลายดอกไม้นะคะเป็นศิลปะไทยรัตนโกสินทร์ช่วงประมาณศตวรรษที่ยี่สิบค่ะมีขนาดความกว้างอยู่ที่สามเซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรค่ะน้ำหนักของซองพลูเนี่ยนะคะจะหนักอยู่ที่สิบสามกรัมค่ะ ราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดหกศูนย์เนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดหกเจ็ดค่ะรายการนี้เป็นกาน้ำชาเงินแกะลายดุลลายนกไม้และกระรอกนะคะพร้อมฝายอดฉัตรค่ะเป็นศิลปะไทยช่วงประช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเก้านะคะ ขนาดของกาใบนี้นะคะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะแล้วก็ความสูงอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตรค่ะน้ำหนักของกานี้จะอยู่ที่หกร้อยสามกรัมค่ะกาใบนี้เป็นสภาพแบบผ่านการใช้งานและมีตำหนินะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดหกเจ็ดเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดแปดสามนะคะรายการนี้เป็นศิลปะกัมพูชาในช่วงสมัยศตวรรษที่ยี่สิบนะคะเป็นฟักทองเนื้อเงินค่ะลำตัวสามารถถอดออกได้น้ำหนักของชิ้นนี้นะคะจะหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง กรัมค่ะและราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดแปดสามเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดแปดหกค่ะรายการนี้เป็นศิลปะจีนสมัยราชวงศ์ชิงช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเก้านะคะเป็นปั้นชาดินเผาเท้าปุ่มคู่นะคะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ สิบจุดห้า เซน เซนติเมตรค่ะแล้วก็มีความสูงอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรค่ะตราสัญลักษณ์มังกรที่ใต้ฐานนะคะแล้วก็รายการเนี้ยค่ะลิ้นนะคะบิ่นไปข้างนึงนะคะแล้วก็มีฝาร้าวหนึ่งชิ้นค่ะยังไงก็ต้องตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนการประมูลนะคะแล้วก็สำหรับราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดแปดหกเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองเจ็ดเก้าสามค่ะรายการนี้เป็นศิลปะจีนสมัยราชวงศ์ชิงช่วงประมาณศตวรรษที่สิบเก้านะคะเป็นการน้ำชากระเบื้องเคลือบน้ำเงินขาวนะคะลายขุนนางขี่ม้าค้างคาวและอักษรโจนะคะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรและขนาดความสูงอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะรายการนี้มีบิ่นเล็กน้อยนะคะต้องตรวจสอบสินค้าก่อนการประมูลนะคะและราคาเริ่มต้นของรายการที่สองเจ็ดเก้าสามเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะเยเกอร์นะคะมีพระปรมาภิไธยย่อพอสกค่ะที่หน้าปัดค่ะนานาฬิกาค่ะเป็นโลหะทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด เจ็ดจุดสี่ เซนติเมตรค่ะอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด สิบจุดสองคูณสามจุดเก้า เซนติเมตรค่ะความสูงเนี่ยค่ะรวมฐานเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรค่ะใต้ฐานค่ะมีหมายเลข สองพันห้าร้อย นะคะ มีความหายากมากแล้วก็สวยมากนะคะรายการนี้ขายตามสภาพค่ะ รายการนี้ค่ะมีอธิบายเพิ่มเติมว่า นาฬิกาเนี้ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะสั่งผลิตเป็นรุ่นพิเศษเมื่อคราวเสด็จเยือนสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี สองห้าศูนย์สาม นะคะเพื่อเป็นของขวัญพระราชทานเป็นการส่วนพระองค์ค่ะราคาเริ่มต้นของรายการที่สองแปดหนึ่งสองเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะรายการถัดมาค่ะเป็นรายการที่สองแปดหนึ่งห้าค่ะรายการนี้เป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่ง ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัมค่ะ มีสภาพที่สวยงามมากนะคะ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองแปดหนึ่งห้า เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะรายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองแปดหนึ่งหก ค่ะ รายการนี้เป็นแหวนทองคำประดับหยกและเพชรบลูริเวอร์ค่ะ เป็นทองคำขาวน้ำหนักอยู่ที่ สิบหกจุดห้า กรัมค่ะ แล้วก็หยกอะค่ะ จะหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสี่ กะรัตนะคะ และเพชรเนี่ยค่ะ จะหนักอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม กะรัตค่ะ มาพร้อมกล่องและใบรับรองค่ะ สวยมากนะคะ รายการนี้ค่ะ ขายตามสภาพค่ะ ราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองแปดหนึ่งหก เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะรายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ รายการนี้เป็นแหวนทองคำขาวประดับหยกและเพชรนะคะ ทองคำขาวค่ะ จะน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบห้าจุดสามห้า กรัมนะคะ ส่วนหยกค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ หกจุดสี่ กะรัตค่ะ และเพชรค่ะ จะน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง กะรัตค่ะ ซึ่งสวยมากเลยนะคะ รายการนี้ขายตามสภาพเช่นเดียวกันค่ะ ราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ จะเริ่มต้นที่ แปดหมื่น บาทค่ะ รายการถัดมาค่ะ เป็นรายการที่ สองแปดหนึ่งแปด นะคะ รายการนี้เป็นจี้หยกแกะลายดอกไม้และใบไม้รูปทรงหยดน้ำค่ะ หยกเนี่ยมีขนาด ยี่สิบแปดคูณสิบห้าจุดสี่คูณสองจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ หยกเป็นถิ่นกำเนิดของพม่านะคะ สำหรับอันนี้ค่ะ เลี่ยมขอบเงินค่ะ น้ำหนักรวมของชิ้นนี้ค่ะ จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสี่ กรัมค่ะ มาพร้อมใบรับรองจาก จี บี แอล ค่ะ มีความสวยงามมากนะคะ สำหรับชิ้นนี้ และราคาเริ่มต้นของรายการที่ สองแปดหนึ่งแปด เนี่ยค่ะ จะเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับรายการ Highlight ในกลุ่มรูปภาพและศิลปวัตถุค่ะ ก็ถ้าชอบรายการไหนเล็งรายการไหนไว้อยู่เนี่ยค่ะ ก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนการประมูลนะคะ รายละเอียดในการตรวจสอบสินค้าค่ะ ไปฟังกันได้ในช่วงถัดไปเลยค่ะ
สำหรับรายละเอียดวันตรวจสอบสินค้าและวันประมูลจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะสำหรับวันตรวจสอบสินค้าการประมูลครั้งที่ ห้าสิบเก้า ของทางบริษัทเอื้อเสรีคอลเลกติ้งจำกัดค่ะ สามารถตรวจสอบสินค้าได้ที่โรงแรมแชงกรีลากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมค่ะ สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ สิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สิบสอง และวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ ได้ตั้งแต่เวลา สิบโมงตรงถึง หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปนะคะ และงดตรวจสอบสินค้าในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ทุกรายการทุกกรณีค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการมาตรวจสอบสินค้ากับทางบริษัทนะคะ สามารถตรวจสอบได้ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นค่ะ สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ ท่านที่ต้องการมาตรวจสอบสินค้าที่บริษัทค่ะ ต้องทำการนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ สำหรับวันประมูลสิ่งสะสมครั้งที่ ห้าสิบเก้า ของทางบริษัทเอื้อเสรี Collecting จำกัด จะแบ่งออกเป็น สอง วันด้วยกันก็คือในวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน สอง ห้าหกสี่ ค่ะ รายการแรกจะเริ่มประมูลในเวลา สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะ และวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ จะเริ่มประมูลรายการแรกในเวลา เก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ สถานที่จัดการประมูลก็คือโรงแรมแชงกรีลากรุงเทพห้องแกรนด์บอลรูมค่ะ หากมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องวันเวลาการประมูลทางบริษัทจะประกาศให้ทราบผ่านทางทุกช่องทางของบริษัทเอื้อเสรีค่ะ และในส่วนของ e-Catalog Sale ห้าสิบเก้า นะคะ หรือคู่มือการประมูลแบบออนไลน์ค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตามรูปได้เลยค่ะ หรือพิมพ์ลิงก์ตามด้านล่างเพื่อทำการชมคู่มือครั้งที่ ห้าสิบเก้า ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะปรากฏเป็นคู่มือแบบรูปเล่มขึ้นมาค่ะ หรือหากท่านใดสนใจสั่งซื้อคู่มือการประมูลครั้งที่ ห้าสิบเก้า แบบรูปเล่มค่ะ สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้จากทางบริษัทเอื้อเสรีในราคาเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และจะทำการจัดส่งฟรีถึงมือทุกท่านเลยค่ะ ส่วนท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้หากมีรายละเอียดข้อสงสัยเกี่ยวกับการประมูลค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางบริษัทได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง สอง หนึ่ง หก แปด ค่ะ หรือช่องทาง ไลน์ นะคะ พิมพ์คำว่าเอื้อเสรีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ E U R S E R E E ค่ะ หรือทาง Facebook Page ของทางบริษัทนะคะ พิมพ์ไปที่เอื้อเสรีค่ะ จะมีขีดกลางนะคะ ตัว E เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ U R แล้วก็ขีดกลางค่ะ แล้วก็ S เป็นตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ E R แล้วก็ E E ค่ะ หรือสามารถชมรายละเอียดสินค้าประมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอื้อเสรี ดอท คอม ค่ะ หรืออีเมลของทางบริษัทนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ auction at เอื้อเสรี ดอท คอม ค่ะ A U C T I O N at sign ค่ะ E U R S E R E E ดอท คอม ค่ะ
สำหรับวิธีการใช้งานเว็บไซต์ของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ ให้พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอื้อเสรี ดอท คอม ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ยู อาร์ เอส อี อาร์ อี อี ดอท ซี โอ เอ็ม ค่ะ พอเข้ามาถึงปุ๊บค่ะ จะปรากฏเป็นหน้าเว็บไซต์ตามรูปขึ้นมานะคะ ตรงกลางด้านซ้ายค่ะ จะมีคำว่า Auction Catalog อยู่ค่ะพอคลิกเข้าไปค่ะ จะมีรายละเอียดสินค้าให้ชมตั้งแต่รายการแรกจนถึงรายการสุดท้ายนะคะ สามารถเลือกชมได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าในครั้งที่ ห้าสิบเก้า เนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งนะคะ ทางบริษัทจึงได้มีการทำประกาศไว้ที่ทุกหน้าของทางเว็บไซต์และทุกช่องทางของทางบริษัทเอื้อเสรีนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดใดๆค่ะ ทางบริษัทจะมีการประกาศไว้ในด้านบนของทุกๆหน้านะคะ
และสำหรับรายละเอียดที่จะชมสินค้าค่ะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะชมเป็นรายการที่หนึ่งเนี่ยค่ะ จะมีรายละเอียดว่าเป็นเลขรายการที่เท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ คำอธิบายภาษาอังกฤษ และคำอธิบายภาษาไทยนะคะ หรือหากต้องการชมภาพที่มีความละเอียดสูงค่ะ คลิกที่รูปหรือคำอธิบายก็ได้นะคะ พอคลิกเข้าไปค่ะ จะมี ภาพที่มีความละเอียดสูงค่ะ ขึ้นมาให้ได้ดูในเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีพร้อมคำอธิบายและเลขรายการรวมทั้งราคาเริ่มต้นด้วยค่ะ หรือหากท่านใดที่มีเลขรายการที่ต้องการตรวจสอบสินค้าอยู่แล้วค่ะ ให้คลิกที่ช่องในช่อง search นะคะ แล้วสามารถพิมพ์เลขได้เลยค่ะ และกดตรงคำว่า search นะคะ ก็จะปรากฏเป็นรายการค่ะที่ต้องการชมเนี่ยค่ะขึ้นมานะคะ หรือถ้าท่านใดที่ต้องการดูแค่เฉพาะบางหมวดหมู่ค่ะ ให้ไปที่มุมซ้ายด้านบนนะคะ จะมีคำว่า category อยู่ค่ะ พอคลิกลงมาค่ะ จะมี ของแต่ละหมวดหมู่ค่ะ ให้เลือกชมนะคะ เราสามารถกดได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการชมเฉพาะหมวดไหนค่ะ จะปรากฏเป็นรายละเอียดของเฉพาะหมวดนั้นขึ้นมานะคะหรือถ้าหากว่าเราต้องการชมคู่มือการประมูลย้อนหลังนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่มุมขวาด้านบนค่ะ จะมีคำว่า O Catalog อยู่นะคะ พอกดลงมาค่ะ ก็จะมี ของครั้งต่างๆค่ะ ปรากฏขึ้นมาสามารถเลือกชมได้เลยนะคะ สำหรับในวันนี้ไอต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามชมมาถึงตรงนี้ค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ